สวัสดีครับ พบกับพี่การอีกแล้วนะ จากคลิปที่แล้วเนี่ย พี่ได้สอนการใช้งานคอมพิวเตอร์เบื้องต้นไป แต่ในคลิปนี้เนี่ย พี่จะมาสอนในการโหลด ดาวน์โหลด Python แล้วก็ดาวน์โหลดตัว VS Code สำหรับไว้ใช้เรียนกันนะครับ โอเค อย่างแรกเนี่ย เรามาโหลด Python กันก่อนเลย เข้ามาใน Google ครับ แล้วพิมพ์ว่า Python เลย ก็เข้าลิงก์แรกครับ python dot org เว็บไซต์นี้เนี่ยคือมีทุกอย่างกับ Python เลยนะครับ ก็คือมี Community ด้วย มีการหางาน มี มีตัว Document ซึ่งเอาไว้อ่านพวก syntax ของ Python ด้วยนะครับ แต่เราจะมาดาวน์โหลดกัน เราก็กดดาวน์โหลดเลย แล้วก็เลือกตรงนี้นะครับผม โหลดเวอร์ชันล่าสุด สามจุดแปดจุดสาม แล้วก็มันจะขึ้นนี้นะครับผม ก็ดาวน์โหลดแป๊บนึงครับ แป๊บเดียวเท่านั้นแหละ อ่า เสร็จแล้ว ก็กดเข้าไปเลย นี่มันจะขึ้นว่า install Python สามจุดแปดจุดสาม install ไงบ้าง ก็กด add สามจุดแปด to path ไปเลยนะครับผม จะได้ไม่ต้อง add path เอง ก็กด install ไปเลย ก็คือเราเซตเซตค่าทุกอย่างไว้เรียบร้อยแล้วนะครับ ก็โหลดให้หมดเลย โอเค พอเสร็จแล้วจะขึ้นหน้านี้นะ แล้วก็ทุกอย่างเสร็จหมดแล้ว เราก็กด close ได้เลย วิธีเช็คว่า Python ดาวน์โหลดมาใช้งานได้ไหม ลองกดที่ search นะครับ แล้วก็ลองพิมพ์ว่า idle จะขึ้นตัว idle ก็คือไว้เขียน Python ใน interactive mode นะครับ พิมพ์ตัวนี้นะครับผม ประมาณนี้ ที่เช็คอีกแบบหนึ่งก็คือไปที่ command line นะ command command prompt แล้วก็พิมพ์ว่า py หรือ Python ก็ได้นะครับ ได้เหมือนกัน นี่มันก็จะขึ้นตัว Python Interactive Mode มาให้เหมือนกัน โอเคห้าบวกหนึ่งอ่า ได้เหมือนกัน อันนี้เนี่ยแสดงว่าเราโหลด Python เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ ต่อมาเราจะมาโหลด VS Code กัน โอเค ไปเลย กดเปิดแท็บใหม่ก็เขียนว่า VS Code ไปเลย โอเค ก็เป็นเว็บไซต์นี้นะ code dot visual studio dot com นี่ กดนี้ได้เลย Code editing modify กดเลยครับ โอเค ก็ดาวน์โหลด รอสักแป๊บหนึ่งนะ โอเค เสร็จแล้วนะ แล้วก็กดเข้าไปได้เลย โอเค ก็จะมีข้อตกลงให้น้องๆได้อ่านยามว่างกันนะก็เลื่อนเลื่อนอ่านได้ โอเค แล้วเราอ่านเสร็จแล้วนะก็กด I accept เลยตรงนี้เนี่ยก็จะให้เลือกเขาจะให้เลือกเลือก path ที่จะเก็บตัว Visual Studio Code นะ พี่ก็ปล่อย default ไปเลย ประมาณนี้ โอเค เหมือนเขาบอกว่าเขาจะสร้าง shortcut ไว้ที่ start menu folder นะ นี้พี่ก็แนะนำว่าให้ปล่อย ปล่อย default ไปเลยนะ โอเค ต่อมานี้ ในหัวข้อนี้เขาถามว่าจะสร้างตัว desktop icon ขึ้นมาไหม ซึ่งพี่ไม่ชอบให้มันรกนะ พี่ก็เลยไม่กด ส่วนอันล่างนี่คือปล่อย default ไปเลย โอเค ไอตัวนี้น้องก็เลือกเอาได้เลยนะแต่ว่าพี่ยังไม่พี่ยังไม่กดไว้นะ พี่ปล่อย default ตามปกติของมันเลย โอเค พออย่างเสร็จหมดแล้วเนี่ย กด install เลย ปล่อยยาวๆ โอเค เสร็จแล้วเป็นนี้นะ โอเค แล้วกด finish ไปได้เลย โอเค ทีนี้เราลองมาเปิด V S Code ดูเลยดีกว่า นี่ หน้าตาจะเป็นอย่างนี้นะครับ อ่า เป็นอย่างนี้ เราเข้ามาครั้งแรกเนี่ยมันจะมี อ่า ถามเราเต็มหมดเลยนะครับ นี่เราสามารถ ไฟล์ new ไฟล์มาได้ นี่นะครับ แล้วก็เวลากด save เนี่ย แล้วก็ save py ได้ พี่จะลองตั้งเป็น test py นะครับ ก็เป็นไฟล์ภาษา Python ให้ แล้วก็พิมพ์ syntax ของ Python ได้เลย จะลองให้ดูนะ โอเค เสร็จแล้ว Python นะ ลองรันดู ได้ไหมได้แล้ว โอเคนะ นี่ถือว่า โอเคแล้ว ซึ่งเราเราเขียนลง Python นะ แล้วก็คลิกขวาลองรันไฟล์ใน Terminal ดู ก็คือจะเป็นการรันไฟล์เนี้ยใน Terminal ให้เราเลย โดยไม่ต้องไปอะไรทำอะไรนะ จะเป็นนี้ โอเค แต่น้องพยายามอย่าอย่าใช้งี้บ่อยนะ ให้แนะนำให้ใช้ใช้วิธีการ ซี ดี แล้วก็พวกใช้คำสั่ง py อันนี้เอาไว้ใช้เวลาใช้ V S Code นะ แต่ว่าเวลาสอบเนี่ย บางเครื่องอาจจะไม่มี V S Code ให้ใช้ ก็อาจต้องใช้วิธี ซี ดี นะ ฝึกใช้นั้นให้ให้เป็นให้ชำนาญดีกว่า เพราะเดี๋ยวจะเดี๋ยวจะงงตอนสอบนะ โอเค
โอเคครับน้องๆ หลังจากที่พี่การเนี่ยได้สอนการติดตั้งใน Windows ไปแล้วเรียบร้อยนะครับ ต่อมา มาเจอกับพี่ตาลบ้างนะครับ วันนี้พี่จะมาสอนการติดตั้งใน macOS นะครับ เริ่มจากอย่างแรกเลยก็คือ Python ให้น้องเข้ามาที่เว็บไซต์ Python นะครับ แล้วก็กดมาที่ดาวน์โหลด หลังจากนั้นเนี่ย มันจะมีลิงก์สำหรับการดาวน์โหลด Python เวอร์ชัน สามจุดแปดจุดสาม สำหรับ macOS อยู่นะครับ ให้น้องกดดาวน์โหลดได้เลย หลังจากที่น้องกดดาวน์โหลดแล้วนะครับ น้องก็จะได้ไฟล์ installer มานะครับ ให้น้องเปิดไฟล์ แล้วก็ทำตามขั้นตอนได้เลยครับ เมื่อมาถึงในส่วนของ License Agreement นะครับ ให้น้องกดว่า Agree หลังจากนั้นครับให้เลือกพื้นที่ที่น้องจะ install ถ้าเกิดมันถามหา password นะครับ ก็ใส่ password ได้เลย และก็ไม่นานมากนักนะครับ การ install ก็เสร็จสิ้นแล้วนะครับ ให้น้องกด close ได้เลย ตรงนี้นะครับมันจะถามว่าน้องจะเก็บตัว installer ไว้ไหม ถ้าเกิดน้องไม่เก็บน้องก็กด move to trash ได้เลยครับ จากนั้นให้น้องไปที่แอปพลิเคชันนะครับ แล้วก็เลื่อนหา Python สามจุดแปด เมื่อเปิดโฟลเดอร์นั้นเข้าไปนะครับ น้องจะเจอกับแอปพลิเคชันหนึ่งที่ชื่อว่า IDLE ให้น้องเปิดแอปพลิเคชันนี้ขึ้นมา ตัวแอปพลิเคชันนี้นะครับ คือการรัน Python ในรูปแบบของ Interactive Mode ซึ่งตัว IDLE เนี่ยสามารถทำได้มากกว่านั้นนะครับ เดี๋ยวเราจะมาเรียนรู้กันในภายหลัง นอกจากในส่วนของ IDLE แล้วนะครับ ให้น้องเปิด Terminal ขึ้นมา แล้วพิมพ์ว่า Python สาม มันจะทำการรัน Python ในรูปแบบของ Interactive Mode เหมือน IDLE เลยนะครับ น้องสามารถพิมพ์โค้ดลงไปได้เลยนะครับ มันก็จะแสดงผลออกมาเหมือนกัน หลังจากที่เรา install Python ไปแล้วนะครับ คราวนี้เรามาดูการ install Text Editor ของเราบ้างนะครับ ซึ่งเราจะใช้ตัว Visual Studio Code นะครับ ให้น้องเข้ามาที่เว็บไซต์ code dot visual studio dot com หลังจากนั้นนะครับ มันจะมีลิงก์ดาวน์โหลด for Mac อยู่ให้น้องกดดาวน์โหลดได้เลยครับ เมื่อการดาวน์โหลดเสร็จสิ้นนะครับ น้องจะได้ไฟล์ .zip มาให้น้องทำการแตกไฟล์ครับ หลังจากที่เราแตกไฟล์แล้วนะครับ ภายในจะมีแอปพลิเคชัน Visual Studio Code อยู่ ให้น้องลากแอปพลิเคชันดังกล่าวนะครับ เข้าไปในโฟลเดอร์ Application หลังจากนั้นครับ ให้น้องเข้าไปที่ Launchpad นะครับ น้องจะสังเกตได้ว่าจะมีแอปพลิเคชัน Visual Studio Code โผล่ขึ้นมา ให้น้องกดเปิดได้เลย เมื่อกดเปิดครั้งแรกนะครับ มันอาจจะมีการแจ้งเตือนเกี่ยวกับเรื่องของความปลอดภัยนะครับ ให้น้องกดเปิดได้เลยครับ เท่านี้การ install Text Editor ของเราก็เสร็จสิ้นแล้วเรียบร้อยนะครับ น้องสามารถใช้ตัว วี เอส Code เนี่ยในการเขียน Python รูปแบบของ Script Mode ได้เลย โอเคครับน้องๆ หลังจากที่น้องๆ เนี่ยได้ติดตั้ง Python แล้วก็ วี เอส Code แล้วนะครับ คราวนี้พี่ก็จะมาแนะนำในส่วนของ IDLE นะครับ ตัว IDLE เนี่ยมันเป็นแอปพลิเคชันที่ติดมากับการ install Python อยู่แล้วนะครับ ซึ่งสิ่งนี้เนี่ยจะเป็นเพื่อนคู่ใจเราเลยเวลาที่ text editor ตัวอื่นๆ มีปัญหาทำให้น้องไม่สามารถใช้งานได้นะครับ น้องยังมี IDLE ไว้สำหรับใช้งานนั่นเอง คราวนี้เมื่อเราเปิด IDLE ขึ้นมา มันจะอยู่ในลักษณะของ Interactive Mode สำหรับ Interactive Mode นะครับ เมื่อน้องพิมพ์โค้ดหรือคำสั่งใดๆไป มันจะสามารถตอบสนองได้อย่างทันทีนะครับ อย่างเช่นพี่พิมพ์ไปว่าหกบวกสาม มันก็จะแสดงผลค่าของหกบวกสามกลับมาให้พี่ได้ทันที สมมติพี่ให้ a เท่ากับ ยี่สิบ แล้วพี่เรียกตัวแปร a มันก็แสดงค่า ยี่สิบ ออกมานะครับ ต่อมาที่การใช้ Script Mode นะครับ ให้น้องกดไปที่ไฟล์ New File มันก็จะเด้งหน้า Text Editor ของ IDLE ขึ้นมานะครับ น้องสามารถพิมพ์โค้ดลงไปได้เลยนะครับ สมมุติว่าพี่ให้ a เท่ากับ ยี่สิบ แล้วพี่ให้มันแสดงผลค่า a ออกมา ตัว Script Mode เนี่ย มันคือการใช้งานในลักษณะที่เราเขียนสคริปต์หรือว่าเขียนลำดับของโค้ดเนี่ยลงไปทั้งหมดก่อนว่าจะให้มันทำงานอย่างไรนะครับ แล้วก็เซฟออกมาเป็นไฟล์นะครับ หลังจากนั้นเราค่อยเปิดไฟล์นั้นขึ้นมา พี่จะทำการเซฟไฟล์ไว้ที่ Desktop นะครับ ชื่อว่า test นามสกุลจะเป็น .py หลังจากนั้นครับให้น้องกดไปที่ run นะครับ แล้วก็กด run module จะสังเกตได้ว่าหน้าต่าง Interactive Mode ของ IDLE เนี่ย ก็จะ restart นะครับ แล้วก็ทำการ run test dot py ของเรานะครับทำให้ค่า ยี่สิบ แสดงผลออกมานั่นเอง อีกลักษณะหนึ่งในการใช้งาน Script Mode นะครับ ให้น้องเปิด Terminal ขึ้นมานะครับ แล้วไปยัง Directory ที่น้องเก็บไฟล์ .py เอาไว้นะครับ ในการ run Script Mode ลักษณะนี้นะครับ ให้น้องพิมพ์คำสั่ง Python สาม นะครับ ตามด้วยชื่อไฟล์นะครับ ซึ่งของพี่ก็คือ test dot py จากนั้นกด enter จะสังเกตได้ว่าค่า a ของพี่ที่พี่เซตเอาไว้ว่าให้มันเท่ากับ ยี่สิบ นะครับ ก็จะแสดงออกมานั่นเอง